นะฮะเอามาตอนนี้เรามากันถึงภาพปาปารัสซี่นะครับที่เผยภาพ Orlando bloom นะครับที่อยู่กับ
อือหือ
Selena gomez ที่สนามบินครับ เรื่องราวความสัมพันธ์ของนักแสดงหนุ่ม Orlando bloom นะ
What to wear, how to look,
ครับและก็นักแสดงนัก ร้องผมขอโทษครับนักร้องสาว
what I should say, how I should be. Until recently, I had given in to that pressure.
หน้าแบ๊ วเซเลน่าโกเมสเป็นสิ่งที่นักข่าวเขาเรียกกันเนี่ยนะ ครับ
I lost sight of who I was.
ก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในกระแสความสนใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีปาปารัส
I listened to opinions of
ซี่เนี่ยนะครับแอบถ่ายภาพพวกเขาที่อยู่กันที่ แอล เอ เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติที่ลอสแอนเจลิสและตอนนี้เองเนี่ยเซเรน่าเองก็เพิ่งมีเรื่องระหองระแหงกับจัสตินบีเบอร์นะครับจนหลายคนก็เลยคิดว่าเธออาจจะควงโอแลนโดเนี่ยเพื่อเป็นการแก้แค้นแฟนหนุ่มบอย bad boy ของเธอหรือเปล่านะฮะ
อืม
ในภาพที่ถ่ายเนี่ยจะเห็นว่า Orlando bloom เองกับเซเรน่าเนี่ยนะครับพยายามจะเดินห่างกันนะครับเพื่อให้คนเนี่ยเห็นแล้วคิดว่าเขาไม่ได้มาด้วยกัน
อืม
แถมยังพยายามหลบหน้าเมื่อเจอกล้องอีก แต่จริงแล้วเนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปที่แคนาดาด้วยกันนะฮะ
pressure.
flight เดียวกันเลยทีเดียวล่ะ
I lost sight of who I was.
ครับ นะฮะเพื่อไปที่แวนคูเวอร์เพราะว่าเซเรน่าเองก็มีกำหนดการเป็นพิธีกรใน
I listened to opinions of
งาน
and I tried to change who I am because I thought
V-Day นะครับซึ่งเป็นงานการกุศลของมูลนิธิ
that others would accept me for it.
Free the Children นะครับที่จะมุ่ง
And I realized I don't know how to be
เน้นให้เด็กๆเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรม ทำความดีกันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนะฮะ
anything but myself.
งานนี้ Orlando bloom เองก็เดินทางนะครับไปกับเธอเพื่อเป็นแขกรับเชิญคนหนึ่งในงาน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการที่โอแลนโดเนี่ยไปอยู่ที่สนามบินก็ไม่แปลกเลยนะครับที่เขาจะไปอยู่สนามบินเดียวกับทางเซเรน่าเองถูกไหมฮะเพราะเขามีอีเวนต์ด้วยกัน
อืม
แต่หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมต้องพยายามตีตัวออกห่างกันเพราะกลัวเป็นข่าวหรือเปล่าทำไมต้องฟอร์มเหมือนแบบอยู่ไม่ไม่รู้จักกันไม่ได้ทักทายกันเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามครับเซเรน่าก็เดินทางพร้อมกับเพื่อนสนิทของจัสตินบีเบอร์เลยหลายคนก็คิดว่าอ๋อเพราะมากับเพื่อนสนิทของจัสตินหรือเปล่ากลัวที่เดี๋ยวจัสตินจะจะจะคิดว่าแบบทั้งคู่เนี่ยมาด้วยกันหรือเปล่านะครับ โอแลนโดกับเซเรน่าเองเนี่ยเคยตกเป็นข่าวแอบคบกันเมื่อต้นปี จากนั้นโอแลนโดก็มีข่าวทะเลาะกับจัสตินบีเบอร์ถ้าจำกันได้นะฮะเรายังรายงานอยู่เลยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งสาเหตุนั้นน่าจะมาจากข่าวลือที่จัสตินบีเบอร์เนี่ยเคยแอบนะครับมาจีบมิรันดาเคอร์อดีตภรรยาของโอแลนโดครับ
What to wear, how to look, what I should say, how I should be.
แหมอย่างนี้เกิดฉันมีอีเวนต์ไปต่างจังหวัดกับณเดชน์คนไม่คิดว่าฉันเป็นแฟนณเดชน์เหรอ
อ๋อไม่หรอกครับ
<laughs> ทำไมล่ะไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
อืม ไม่มีสิทธิ์ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วถ้าเป็นพี่ปออ่ะ
กับใครครับ
ไปกับแบบมิรันดาเคอร์อย่างเงี้ย
อ๋อเอาเอาแค่ใหม่ดาวิกาก็พอละ
โอ้โหจ้ะ <sighs> พักดีกว่านะคะเดี๋ยวกลับมานะคะกับ
ครับ
ไฮโซ Happenings ค่ะ
ฮะ